ครับจังหวัดลพบุรี มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าแห่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี้ย ได้ มีองค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่นที่ สมาชิก แล้วก็รวมตลอดถึงผู้บริหารท้องถิ่นที่ครบวาระ จะต้องมีการดำเนินการเลือกตั้งใหม่ ทั้งหมด ห้าสิบสอง แห่ง ครับใน ห้าสิบสอง แห่งเนี่ยมี ที่จะต้องเลือก ผู้บริหารคือนายกแล้วก็สมาชิก สภาท้องถิ่น พร้อมกันเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบห้า แห่ง แล้วก็มี อีก สิบเจ็ด แห่งก็เลือก สมาชิกสภาท้องถิ่นอย่างเดียวนะฮะ ได้ครบวาระเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการประกาศให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่ หก ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการเลือกตั้งให้เสร็จ ภายใน สี่สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ครบวาระนะฮะ เรามี ผู้สมัคร ที่จะ เข้ารับเลือกเป็นนายก อยู่ เจ็ดสิบ ท่านนะแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นมีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ท่าน นะขณะนี้ทาง สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งได้ดำเนินการในขั้นตอนต่างๆของการที่จะดำเนินการ เลือกตั้ง ใน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ห้าสิบสอง แห่งเนี้ยโดย ได้มีการประชุม กกตท้องถิ่นนะคณะกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นของแต่ละแห่งไปแล้ว แล้วก็จะมีการ ประชุมกปนนะฮะคณะกรรมการประจำหน่วยใน อีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้วก็จะมีการ ประชุม ประชาชนนะฮะผู้สนับสนุนการเลือกตั้ง รวมตลอดถึงผู้สมัครเลือกเลือกตั้งตามโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะในในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบแปดนะเราจะ เชิญผู้สมัคร รับเลือกตั้ง ทุกแห่งนะฮะก็แห่งหนึ่งก็อาจจะ เป็นเป็นวันไม่พร้อมกันนะฮะเชิญผู้สมัครแล้วก็ผู้สนับสนุนให้มาประชุมพร้อมกันแล้วก็ชี้แจง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอน แล้วก็การดำเนินการเลือกตั้ง ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและขณะเดียวกันทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งได้เน้นนะฮะ เน้นเกี่ยวกับ เรื่องของความปลองดองความสมานฉันท์ในในพื้นที่ ให้ผู้สมัครทุกคนนะฮะที่เข้าแข่งขันนะฮะ เขารับการเลือกตั้งเนี่ย ได้เน้นในเรื่องความสมานฉันท์แล้วก็ปฏิบัติการหาเสียง นะขั้นตอนของการเลือกตั้งให้ ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย นะครับฉะนั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง ได้ ให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนซึ่ง มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในแต่ละท้องถิ่นได้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะที่ที่จะถึงนี้นะฮะเลือกตั้งพร้อมกันหมดนะห้าสิบสองแห่ง ในวันที่ ยี่สิบ นะก็ ถ้าหากว่าไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งก็จะเป็นเป็นผู้เสียสิทธิ์นะซึ่งพอเสียสิทธิ์แล้วก็จะ เสีย สิทธิ์อยู่ ห้า หก ห้า หกอย่างนะตามกฎหมายเช่นเสียสิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้าน การ เลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเสียสิทธิ์ในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือก สมาชิกสภาท้องถิ่นเสียสิทธิ์ใน การที่จะเข้ารับสมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น รวมตลอดถึงเสียสิทธิ์ในการที่จะ เข้าชื่อร้องขอ ในการที่จะ ออกข้อบัญญัติของท้องถิ่น นะครับต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดไม่ไปใช้สิทธิ์ ออกเสียงเลือกตั้งก็จะ ต้องตกเป็นผู้เสียสิทธิ์นะฉะนั้นก็ ฝากประชาสัมพันธ์ถึง ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนะที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นในห้าสิบสองแห่งเนี่ยนะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะ